จิบนั่น
เอา
ไปแล้วครับลูก
เอออืม
อ่าเจ้าทองแดงสามตัว
สามเอา
เอานั่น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 
น่า
ตัวที่สอง
เอา
ตัวที่สองเอาตัวที่สองเนี่ยเห็น
แล้ว
ปึ๊บนั่นมาแล้วมาแล้วนั่นนั่นนั่นเอามา
เอา ใส่
ไอ้อยู่นี่แหละครับนี่
ไก่เป็นศิษย์ของ
โอ้เชื่องเนาะ
เลี้ยงไก่ตัวนี้
บ่ สี่
มันบ่ไปใช้ดอก
มันอยู่แต่ละกิโลนี่บ่อาจารย์
อยู่นี่แหละ
อยู่ในหลักกิโล
ไอ้ผมบ่ได้ดอกมันห้องหานี่
อ๋
อ๋อมันห่องหาเลย
ครับห้องหา
อ เคยเห็นแต่ในเขาเอาลงในไอ้ยังก็ไอ้ติ๊กต็อก
มันอยู่ ครับ
ครับ
ไก่ไก่จิกเลขไห้
ไก่จิกเลข
มื้อนี้สิให้เพิ่นจิกเลขไห้แม่นบ่
ครับ
ครับ
อืมมันเพิ่นมีชื่อบ่นี่
ให้จิกเลขให้ นี่เสือทองแดงครับนี่
อ่าทองแดง
ทองแดง
ครับ
อื
เจ้าทองแดง
ทองแดง
ม
นี่แหละเจ้าทองแดง
สิทธิ์ ตาจัน
สิตาจันตาเซ่บ่
เจ้า สิตาจันตาเซ
สิทธิ์ตาจันตาเซ
เอ่อ
ยายมีลักกิโลให้โชค
อยู่ เอ่ออยู่หลักกิโลกัน
ครับ
ยศ
สิแม่นตัวเนาะสิตา
ครับ
ครับ
จันตาเซยายนี่
ครับ
ครับ
อืมเอา
เอาไปเฮาสิไปลัก
นะครับ ไปหาโซ่
กิโลกัน
ให้ให้ไก่เพิ่น
โอ้
ครับ
ครับ
สิสิ
เสียเป็นจิก
สิสิเป็นคือไก่อันนั้นบ่
อืม เอานี่แหละเอาหนาเลยล่ะมองนี้เลยแหละ
มันนี่บอก
ครับผมเอามองนี้ให้เพิ่นให้เพิ่นนั่งไอ้เดี๋ยวมามาพี่มาพี่เอาหนีเนาะ เอานี่ล่ะครับ เอาเด้อตาจันเอาบอกเพิ่นก่อนพี่ล่ะจันยา
เออตาเอ้ยเดชาถูก
สาธุ เออ
เออขอตกลงปังเด้อตายายเด้อ
ครับ
ติดติดติดก่อนก่อนดูตรงนี้
ยิ้มมันก็สิจับเลขให้กูอีก
มึงจะจับ
อ๋อ
มันคนอันนั้น
อืม
นี่ โอ้ยสมุนหลายโพด
สมุนหลายโพด
สมมุติ
มันหลายโพดนี่
บัดทีนี้ก็สิให้เพิ่น
สิให้เพิ่นจิกให้เด้อครับเด้อ
จิกให้
นี่ยิ้มยิ้มมานี่ มาหานี่เร็ว ยิ้มมานี่
เฮ็ดจะได้ไผสิจับไอ้ยิ้มได้ประเทศนี้
ไปล่ะ
ฮะ
ไปทางไหนหมดล่ะ
โอ้ไผสิจับไอ้ยิ้มได้เนาะนี่เนาะอ่ะมื้อนี้เฮามาขอโชค ขอลาภกับ เจ้าทองแดงนะครับ เจ้าทองแดงนี่คือเป็นไก่นะครับบอกว่าเพิ่น เกิดอยู่นี่
อืม
เกิดอยู่กับตาจันตาเซยายมี
ตัวนี้อะไร
เดี๋ยวสิให้เพิ่นจิกนี่
ปีใหม่นี่อาจสิให้โชคเข้าก็ได้เนาะ
ครับ
อืมเพิ่นสิให้เพิ่นจิก
โอ้นั่นนั่นนั่นลูกไก่เกียบเป็นเจ้าอะไรนะ
นะ อืม ลูกเจี๊ยบ เจ้าทองแดง
เจ้าทองแดง
เจ้าทองแดงนะครับนี่
เจ้าทองแดงนะครับ
ครับเจ้าทองแดง
เจ้าทองแดง
มื้อนี้อยู่ที่หลักกิโลศาลตาจันตาเซยายมีนะครับเพิ่นเพิ่นหากินอยู่แถวนี้แหละ
ครับ
อืม
นี่เบิ่งเพิ่น
เชื่องนี่เลย
โอ้เชื่องแฮงเพิ่นก็คุ้น
เออถ้าพอเพิ่นหายนี่เพิ่นห้องหาก็ได้
อืม จะ
ห้องหา
ตายาไปไสบ่ได้บ่
บ่มันห้องหา
อ๋อใส่เพิ่นจิกนี่
ให้จิกนี่ จิกเลขให้
อืม จิกเลขให้ อ่ะเดี๋ยวสิได้ตัวใด
ทองแดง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 เอ้ย มึงไปใส่หรอ ไอ้ยิ้มมึงหนีดูนี้
นี่ละ เอาเอาตัวนี้ละนี้นี่เอาทองแดงเอาจิ้มนี่แหละ
ไอ้ยิ้ม
โอ
หนังลงเลย้ดิ
ไป
อ่ะถ้าจะได้เขาสิ
โอ้ยเดี๋ยวขอเอิ้น นั่งก่อน
ฮะ
มึงหนีบักยิ้มมึงหนี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เนาะเราจะมาให้เจ้าทองแดงไก่หน่อย
เดี๋ยว จิกไปไว้ก่อนนะครับนี่
นะครับจิกเลข
ไปไว้ก่อนตัวใหญ่นี่เกะกะโคตร
เดี๋ยวตัวนี้เพิ่นก่อนให้เดี๋ยวมันสิ
เรื่องผู้เสียมันยิ้ม
กำจัด นี่มาแล้วมาแล้วแลนมาแล้วนี่เออ จะสิจิกตัวไหนน้อยน้องงวดนี่ ที่เด็ดเด้อนี่ที่เด็ดเลย
ย่างย่างไปหาพ่อเพิ่น
อ่ะ
มาหา
มาเอาบาดเทอนี่มันลุ้นกัน
มา
มาหลุนกัน
มาลุ้นกัน
ว่าเพิ่นสิจิกตัว
มันสีสม
ครับมาจิกตัวใดครับ
ไหนสามตัวบ่ อ่ะ
นี่ครับ
อ่ะให้เพิ่นจิก
อู้อู้
เอ้า
อย่า
อย่าดื้อ
เป็นบ่
สิหนีไหมครับเนี่ย
อ่ะให้จิกจิกนี่
ล่ะเป็นบ่ล่ะเป็นบ่ล่ะ
เป็นเป็นนี่ครับเป็น
อ่า
อ่ะจิกออกมา
เอา
จิกมามา
นี่นี่นี่
จิกจิกให้นะ
จิกให้แน่ขอสามตัวแน่
โอ้ย
อืม
นั่นนี่
บักยิ้มมาอีกแล้ว
โอ้
มันตื่นบักยิ้ม
นี่ มันตื่นนี่
อ่ะจิกให้จิกเอาออกเลย
นั่งลงยิ้มนั่งลงนี่ดิ
โอ้
ยิ้มนั่งลงนี่ดิ โอ้ยใส่ว่าไก่พื้นเชื่องหูจับจับจิกเลงให้อ่ะ
โอ้ เออเดี๋ยว จิกแหละ
จิกจิกจิกให้นะ
จิกซิกออกเลยลูก อ่ะจิกซิกออกเลยเอาตัวไหน
อ่ะอ่ะ อ่ะ ใส่
อ่ะจิกออก
นี่นี่
จิบนั่น
เอา
น่าแล้วครับตัวหนึ่งครับ
เอาเอาออกมาเลย
เอาแล้วเอา
นี่
เอาออกมาแล้วตัวหนึ่งแล้ว
แล้วเอาแล้ว
อ่า
อ่ะอ่ะเก็บไว้เก็บไว้ก่อน
เอาเปิดเปิด
อ่าเก็บไปก่อน
เก็บไว้ก่อนอันที่หนึ่งเก็บไว้นี้เก็บ
ครับนี่นี่
อ่าอ่า
ไว้ฟังนี่อ่ะหนึ่งแล้ว
หนึ่งแล้วบ่ทันให้เบิ่ง
เลขทั้งเบิดมียังเบิดสามสิบโตอยู่นี่
บ่
ศูนย์สามโต
สาม สามเอา
เอานั่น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 
น่า
ตัวที่สอง
อ่า
ตัวที่สองเอาตัวที่สองเนี่ยเห็นบ่อ่ะสอง
แล้ว อ่าอ่าอ่า
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
อ่ะจิกออกมาเอาสามตัวลูกสามตัว
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ขอสามตัวลูกจิกออกมาครับ
ใส่
นี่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 
ได้ให้ที่สองตัวนี่บ่
จิก ปึ๊บนั่นมาแล้วมาแล้วนั่นนั่นนั่นเอามา
อ้า ว
ฮะ
โอ้ได้ทั้งสองตัวเว้ย
เออ บ่เอาตัวเดียวตัวแรกนะ
เอาตัวเดียวตัวเดียวเอาเอาให้จิกไหมจิกไหมเออนั่นแหละตัวนั้นแหละเอาเอา
อ่า ว้
โอ้ยห
เออนี่
า
มากับพ่อหมา
แหละเอา
เอาตัวนี้
เว้ยฮะนี่
อ่าอ่าอ่า
อ่า
โอ้ตาย
อ่าอ่าขอสองโต้มาที่นี่
ครับ เอาสองตัว
ได้แล้วสามโต้ขอสองโต้ครับ สองโต้จิกมาลูกอ่า
น่า
นั่นแหละนั่นแหละสองเนี่ยสองอ่ะ
อ่า เอาเด้อ
มันหมานี่แหละมันกวนผมเลยไม่ได้ทายนี่
อ่ะ อีกตัวหนึ่งครับ
มึงเป็นบ่ล่ะมึงเป็นบ่บักยิ้ม
อีกตัวหนึ่งครับลูก
อ่า
อ่านั่นละได้สามโต้แล้วประเทศนี้เดี๋ยวเขาสิมาแกะกันประเทศนี้อ่ะ
อ่า เออสามตัวแล้ว
บักยิ้ม
อ่ะเดี๋ยวสิมาแกะกันเด้อ
โอ้บักนี่นะ
สเลนนี้เด้อ
นี่ฟังนี่ตัวที่หนึ่งเด้อ หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสาม
บักยิ้มมันกวน
เนี่ย
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามแล้วก็เลขนี่อ่ะ
นั่ง อย่ายุ่ง
อ่า
เดี๋ยวสิมาแกะกัน
อาจารย์ยา
อาจารย์ยาเป็นคนแกะประเทศนี้
ว่าง อาจารย์ยาว่าง
แกยังได้จะอยู่ทางนี้นี่
<laughs>
หมาผมหาไก่ไก่ครับ
หมายันหมาขับ ขับไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไก่เดี๋ยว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 โอ้ย
โอ้ ยันหมาขับไก่ครับพี่น้อง
หมาครับไก่
นะเดี๋ยวรอก่อน
หมาก็สิคาบอะไรอีก
รอก่อนนะครับเอฟ ซี
มา
โอ้ย
เดี๋ยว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 หอบคิ้วมึงกู
เดี๋ยว
กูบ่มีมุกเล่นแล้ว
เดี๋ยวนะใจเย็นๆเด้อมา
มานี่อิงมานี่
เย็นๆอ่ะไปละยิกยิกให้แล้วไปแล้ววิ่งหนีเลยประเทศนี้
มาไปมาไป อ่าไปพุ่นแล่นตามพ่อไปแล้ว
แลนตามพอเพื่อนออกประเทศนี้ไปอาลาดเลย
พุ่น
หุ่นพอคุณไปหุ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พุ่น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 
ไปแล้ว
โอ
ไปอาลาดเลยประเทศนี้
้ โอ้ยไปวางไว้มันก็โดดลงได้แล้วเนาะเฮ้ย
หุ่น เอาเอาเอาดิ เจ้าทองแดงมาแล้วนะ เจ้าทองแดงมาแล้วครับ ไปแล้วผุดแลนไปเหรอเจ้าทองแดงแลนไปเหรอ ส่วนตัวเลขนะครับคุณผู้ชมนะครับไก่เนาะ
บัก
มันไปจิกมาให้แล้ว สามตัว นี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเดี๋ยวสิเปิดกันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
รอรอรอแป๊บหนึ่งเด้อ
รอกระดาษก่อนนะครับ
บักยิ้มนี่แหละมันตัวการมันนี่
รอกระดาษก่อน
อืมบักม้านี่นี่ครับท่านผู้ชมนี่ อืม
เนี่ยเอา
อืม
จานยาตัวที่หนึ่ง
อ่า
ตัวที่หนึ่ง
เด้อ ตัวที่หนึ่งเอาเปิดก่อนครับตัวที่หนึ่งเป็นเลข
ตัวนี้
โอ้
ถิ่นเทนเทนแทนไก่จิกไห่ครับ
ตันตันมาแล้วมาแล้ว
เลขยังนี่
ฮะ
เลขหนึ่งบ่
อ้าวขาดเลขหนึ่งครับผมอ่ะเขียนกันเด้อ
เออเลขหนึ่ง
หนึ่ง
ได้หนึ่งเดี๋ยวมันนี้อ่ะหนึ่ง
เขียนเขียนอย่างไรเขียนจนพ่อขาด
เขียนขาดได้หนึ่งครับนี่หนึ่งเลขหนึ่งครับหนึ่งอ่าหนึ่งอ่าตัวที่สองมาแล้วตัวที่สอง
หนึ่งครับหนึ่ง ครับหนึ่ง
บักยิ้ม
เป็นเลขหก
หก หก
เลขหก
หกครับหก
อ่ะ หก
หก
อ่าเป็นเลขหกอ่าเขียน
ครับหก
ไก่จิกให้นะครับเป็นเลขหก
หนึ่งหกแล้ว
หก
หกแล้วก็เป็นเลข
โอ้ย
หกแล้วเป็นเลขอย่างน้อยเนาะ
โอ้ยเป็นเลขยังครับนี่
เอา
โอ้ยเป็นเลขสองครับ
อ่า
วะ
อะ
หก
เป็นเลขสองครับ
เป็นเลขสอง
หนึ่งหกสอง
อ่ะ
สอง
เลขสองครับผม
งวดเมื่อกี้ออก
นั่นเลข
นี่เลข
ออกหก
สอง
สองครับอ่าเป็นเลขสอง
สาม
ครับเลขสอง
สองครับ
สอง
สอง
ครับสอง
อืม
หนึ่งหกสองอ่ะเขียนก่อน
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหก
หนึ่งหกสองอ่ะนี่คือเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ชุดสามตัว
ไก่เจ้าทองเนาะจิกไข่อ่านี่แหละนาสารตาจันสารตาเซ่สารเยมี่
โอ้ตัวนี้มาอยู่ทางนี้
อ้าวตัวไหนเป็นตัวไหนนอนนี่
หลักกิโลให้โชคพี่พี่ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อนอ่า
อ๋ออืม มาลุ้นสองตัว
มันลุ้นก่อนสองตัวเป็นเลข
โอ้สีแดงเว้ย
สีแดงจึงครึ่ง
สีแดงจึงครึ่งเลยครับ
แดงเคืองคืงเลย เป็นเลขโอ้หลุนทึกทึกนาทีระทึกใจครับ นาทีระทึกใจเป็นเลขอะไรเนาะนี่เนาะ
มันเป็นหยังอีหยังละติดกระดาษกระดอกแกะครับ
เป็นเลขอะไรเนาะนี่เนาะ เป็นเลข
เป็นเลขเก้า
เก้าเป็นเลขเก้าครับเป็นเลขเก้าอ่ะ
ครับเก้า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 
เก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าอ่ะเก้าส่วนเลขสองตัวเป็นเลข
เลขเก้าครับเลขเก้า
เก้าแล้วมาตัวแรก
ผมลุ้นให้เป็นหนึ่งนะ
เก้าแล้วเป็นเลข
ผมลุ้นให้มันเป็นเลขหนึ่งนะ
เป็นเลข
เป็นเลขหก
หก
ครับเลขหก
เลขหก
เก้าหก
น่านเลขครับ
เก้า
น่าน
เก้าหกเอาเขียนนี่เก้าหก
ครับ อืม
เจ้าทองให้โชคครับ
เก้าหก
เก้าหก
ตอนแรกๆเนี่ยเป็นเลขหนึ่งเป็นเลขเก่าเป็นเลขหก
อืม
เก้า
เก้าหก
หกอ่า
อืม
ครับนี่
เห็นไหม เจ้าทองให้โชคแล้ว
เก้าสอง
นี่นะครับคุณผู้ชม
เก้าหกนะครับชุดสามตัวหนึ่งหกสอง
เจ้าทองจิกให้โชค
หรือว่าหกหนึ่งสอง
เก้าหก
ระวังหกกับหัวด้วยเนอะ
หนึ่ง
อืมระวังนะครับตัวนี้
หกสอง หนึ่งหกสองแล้วก็เก้าหก
เดี๋ยว เออเดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนให้
เก้าสองนะบอกอาจารย์ยาอ๋อระวังเป็นเก้าสองด้วย
ครับ
อ่านะครับคุณผู้ชม หรือว่าเก่าหนึ่งนำเนาะ
ครับ
หกสิครับหัว นี่ละเจ้าทองให้โชคนะครับ มาอีกแล้วครับผม เจ้าทองมาอีกแล้วครับ
ไอ้ยิ้มดิไอ้ยิ้มดิ ยิ้ม
นี่เจ้าทองมาแล้วครับผมนี่
อ่านไอ้เอ็งเอ็งเอ็ง
เจ้าทองมาแล้ว ทองมาแล้ว ตัวไหน ได้วันหนึ่งนี่โอ้เจ้าทองเอ้ยนี่นะครับคุณผู้ชม
มันติดสายยาวเว้ย
เจ้าทอง เจ้าทอง เจ้าทองมาแล้ว
จิกเลยจิกตัวไหนจิกเลย
ให้ตัวไหนครับ นี่เด้อผู้ชม เจ้าทองจิกไหแล้วนะครับ ก็คือเลข หนึ่งหกสอง แล้วก็เก้าหก มันว่าหกสิใกล้เป็นเก่าใด ก็เลยมาใส่เก้าสองนำตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่ะเจ้าทอง ให้โชคนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม